ผมก็ไม่คิดนะว่าคนดูใจอยากดูเยอะเหมือนกันนะแบบทั้งในคลิปในไลฟ์นะแม่งมีแต่คนถามถึงเกมนี้นะ
เฮ้ยเออว่ะเดี๋ยวเอาซี ไอให้น้อง อันนี้นี่นี่อันนี้ซีไอยิงได้นะครับอันนี้
ทั้งทางที่มันก็ motion sickness เนี่ยผมเล่นผมเริ่มจะอ้วกแล้วนะอายุเยอะละ อะไรพิ้วๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ละตอนสมัยรุ่นๆเลยนะผมจะเป็นตัวแบบตัวบูบูเลยแหละบูบูพิ้วๆเล่นคนเดียวอะไรประมาณนั้นเห็นแก่ตัวแก่ตัวหน่อยหลังๆนี่แม่งแบบทำเหมือนกันไม่ได้แล้วแม่งช้าไปหมดละ
Tsunami has resulted in major
อันนี้ฝั่งรับโอเค
แต่กูกันน้ำพุอินเดียเอง
โอเคได้จัดไป
ให้ไปวางเกิดไว้ในบ่อเปล่า
เดี๋ยวกูเล่นจังหวะแรกบน สะพานให้ก่อน
Defend our sector.
เดี๋ยวกูไปวางเกิดไว้ใน บ่อแล้วกัน
They must pay for this assault.
ได้ได้ได้พี่ได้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 
ไอ้ป๊อกซ้ายเข้า
มันเอาถังมันมันเอามันเอามันเอารถถังมานี่นะ
ไอ้เฮียมันเอาลูกซองวิ่งเข้ามายัดเหรอวะปืนเฮียอะไรวะเนี่ย
Alpha.
เดี๋ยวกูลงเกิดน้ำพุให้อีกรอบนึง
เอาซ้ายได้ปะ
เฮ้ยมันเอาเข้าไปมันเอาเข้าไป
ซ้ายมาเลย
เจ็บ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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
หมดหมดหมดหมอหมอหมดเออสวย
สวยสวยกิน
Sector Alpha is under enemy control.
ลงหมดลงหมดลงหมดเฮ้ยเฮียโดนแล้วเหรอ
ฮะ
ฮะ
เฮียไวจัง
เฮียใช่ไหมเนี่ยเฮีย
ไอ้กูว่าเราเป็นเหลืองดีกว่า
รั่วเลย หรือจริงๆวันนี้ไม่ใช่วันของเราอะ
ไอ้เฮียใช่ไหมเนี่ยเพื่อน
Stop them from taking this sector at all costs.
Smoke barrage ready. ไอ้เกิดเฮีย อะไรขึ้นวะเฮ้ยเพื่อนกูท้อว่ะ
We must leave.
ไวไป
แต่เว็บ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 แรกได้อยู่เว็บแรกได้อยู่
หลุดขวาไป ตายนี่เข้าไม่ได้นะหลัง
เฮ้ย บีหนึ่งโดนยึดได้ไง
ไอ้เฮียมายังไงวะกูถามนี่ไม่มีคนดูขวา
ผมอยู่นะ
โอ้มันเอารถถังมามันเอารถถัง
ให้กูเลยเหรอวะ โอ้ เกมไอ้เฮียโอเคบล็อกสวยน้อง ออกข้างในข้างในตัวหนึ่งบล็อก ตาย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 
สามสิบวิมีปักเกิดมัน
The enemy has taken objective.
สิบวิสิบ
มันเน้นตี บี หนึ่งไหมเราเราเอางี้ดีกว่าเซตเราตีเล่น บี หนึ่งขาดเลยดีกว่า
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเพิ่งกูจะวางเกิดได้ละเจ็ดวิเจ็ดวิ
เอ่อ B B สองช่างแม่งเลยเล่นแค่ บี หนึ่งเลยเชื่อผม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปกูยืนกูยังยืนอยู่ บี สองไง
ล้มเดี๋ยวจะล้มสอง
วางได้ละวางเกิดได้แล้วนะถ้าใครตายมาเกิดตรง บี หนึ่งได้ เฮ้ย บี หนึ่งมันยึดแล้ว
Allied forces are attacking objective
อ่าได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเราเราเราเอา
เออได้คืนแล้วได้คืนได้คืนแล้ว
อืม
ง่ายเราเราเล่นแค่ บี หนึ่งเลยพี่ บีสองช่างแม่งเลยเซตเราอ่ะ
เออเออเล่นอยู่ ไอ้ที่มันเอารถมันเอารถถังคุมว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้มันโหนขึ้นไปเทโน้ตอันหนึ่ง
Secure our last sector, whatever it takes.
เยอะสุดๆเยอะสุด
We cannot lose this critical objective.
มีมันอยู่บนเชนคนนึงนะ
โอเคเกิดไก่กิน ตายกิน สายสายสายกิน
เร็วเร็วเร็ว
สายชาร์จตายอีกตัวอีกตัว
ลงแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูเข้า ซี หนึ่งนะ
This is our last defense.
ไหน ซี หนึ่งแล้วคุมอยู่นี่
We
ป้าเอาไอ้เหี้ยโดดจากที่สูงเสียเลือดด้วยหรอ
ที่หนึ่งจ้ะ
เสียเสียเสีย
ไอ้มีคนอ้อมคนหนึ่ง
Enemy troops are attacking objective Charlie
เฮ้ยโอ้โหแม่งกูตายโอ้โหเออแม่งอ้อมมาแล้ว
เฮ้ยตัวอ้อมอ้อมหลังเข้ามาเลย
เอาอ้อมอ้อมหลัง
คุยสายมาเลยสายมาเลยห้าตัว โอ้โหแล้วเกิดเกิดตรงนี้เหมือนมามอบปะวะ
Do not let this
ได้อยู่ได้อยู่ออกมาแล้ว
โอ้ยเฮียสายมาเลยเพื่อนห้าหกตัวเหมือนเดิมฝั่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องต้อง
กูฝั่งกูฝั่ง
กินได้อยู่
ตายเกิดตายเกิดเรื่อยๆตายเกิดเรื่อยๆยังได้ซีหนึ่งอยู่กูเคลียร์ข้างล่างให้อยู่กูยิง
ฝั่งกูฝั่ง
แต่กูเดี๋ยวกูหากูวางที่เกิดให้ใหม่วางที่เกิดให้ใหม่วางที่เกิดให้ใหม่แล้ว
คนยิงนี่อ้อมไปแล้ว
โอเคกูอ้อมซ้ายดีกว่าแต่ยิงยิงหลังแม่งดีกว่า โอ้ยเฮียกินกูกำลังจะชุบ
Reinforce fire support.
ไอ้เหี้ยซีสองมันโดนง่ายจังวะเฮีย
รถถัง enemy here
เอลิมี่เกียร์ต้องต้องปักเกิดใหญ่นะถ้ามันมีรถถังอะบอย
เวยมาดิสัตว์กูสู้รถถังอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งโดนไปแล้วนะ กูเกิดใครได้บ้างวะ
Secure our last
โอ้
เฮียในเคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์
ไอ้เหี้ยทำไมมันเป็นกูทุกครั้งวะไอ้นี่เฮลเฮ้ยเหี้ย
กูชุบสดแม่งเลยสัตว์
ใจได้เดี๋ยวกูสมองให้ ไม่มีใครสมองให้
เฮ้ยมีคนวิทะลุทะลุเข้าไปเอ็กบอย
ตาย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 
ได้อยู่ได้อยู่
สายกลับไม่ได้นะเว้ยสายกลับมาตรงเคาน์เตอร์ได้นะเว้ย ตาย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 ตัวชุบตาย ได้ทีหนึ่งได้ที
One have been neutralized. Keep moving.
โอ้โหมันมามันมามาเข้าประตูกลางเข้าประตูกลาง
โอ้ยเหี้ยเล่นสดไปหน่อย นะเราสดจีไปหน่อยนะ
โอ้โหที่เกิดเราตรงนั้นไม่มีเลยว่ะเฮ้ยแต่เพื่อนเราอยู่ซีสองนี่
เออ
โอ้โหเฮียโดนนี่ว่ะ
เอาที่สองขึ้นเหรอ
อ้าว
เออเพื่อนเราได้ซีสอง
สวยสวยสวย โอ้โหกูลุก
ตายบล็อก โหแล้วไม่มีคนชุบน้องกูเลยไอ้สัตว์ โอ้โห
แม่งดักแล้วว่า
ชีวิตจริงอ่ะมึงอย่างนี้เหรอวะกูถามหน่อยดิ ไอ้เหี้ยมึงขับมาอย่างนี้เหรอวะ
ปึ้ม
เอ้า
โอ้เกม
Operation failed.
เฮ้ยทำไมมันแพ้เราดูเลยวะเฮีย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอเซตปืนใหม่แป๊บนึงเพื่อนแพ้เป็นพระชนะเป็นไม้แม่
เป็น อันนี้
โหลดเอาตัวผู้หญิงใช่ไหมเลคอนปืนกูควรใช้อะไรอ่ะคนดูแม่งให้กูบอกใช้ เอส จี ป๊อกบอกให้ใช้
เอสจีอ่ะ
อาร์ค
ได้ทั้งสองอย่างเลย
เอา เอส จี แล้วกันมันมันซีเล็กออมันเลเวลสี่แปดเองนะเว้ย
อ่าใช่แต่เวลเวลมันตันเจ็ดสิบสี่
ก็ใช้ไปก่อนเนอะ
ไปแลกอีเวนต์อ่ะ
ลูน่านิวเยียอ่ะ
เห็นยังรู้หน้านิวเยียแล้วก็เวลปืนซ้ายล่างสุดอ่ะ
เออ หมดละแลกครบละ ปึ้งเจ็ดสิบสี่
เออเวลมันตันเจ็ดห้าก็เอาไปเจ็ดสิบสี่แล้วล่ะ
โอเคอ่ะขอโค้ดปืนหน่อยไอ้หนุ่มปึ้งของกู ปืนแม่งลั่นดีจังเลยว่ะไปโก
อ่ะกูเล่นเล่นสายเดินไถให้ละ
กดเลยบอย
โอ้เฮียโม
สายสายสั้นไปละ
เฮียเล่นสองสามตาโมเริ่ม motion แล้ววะไอเลขสี่นี่คืออะไรอะ คืออะไรวะ
เอ้ยมาแล้ว
คือเฮียอะไรวะน่ะ โอ้ อ๋อแฟด
บอกกูดูให้หน่อยนะ
รู้ละ
ไอ้เฮียกูปากเกิดอยู่ไอ้สัตว์เฮ้ยมึงยิงกันเนี่ยอยู่หลังไอ้เฮียนั่นน่ะมันไม่มีจำกัดอยู่แล้วฮะตอนรับ
ใต้ตีนใต้
ไม่มีไม่มีเกิดเลยเพื่อน
ที่กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยปะเนี่ยใช่ไหมคนดู
ที่ตอนนี้เรากันเหนียวอยู่เนี่ย
เยลลูเอาเรื่องเอาราวนะ
ตอนนี้กันเหนียวอยู่นะกันเหนียวอยู่นะ ไม่มีคนขับรถมา
หูติงทำพิษไอสัตว์
มันได้หนึ่งตัว มันชิดบ้านมันชิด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 เสาเอชิดเสาเอสามคน
ไหนวะ
อยู่ตรงเสาเอตรงเสาเอเลยเสาธงเลยเสาธงเลยบ้านเสาธงบ้านเสาธง
มันมองฝ่ายยังไงวะ
ในบ้านเหรอ ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ผมมันรถไถ
Be advised, enemy troops are attacking objective.
เฮ้ย ไอ้ป๊อกสวยน้อง แจ๋ง ลงไหม
เป็นเหมือนสแกน
โอ้โหตรงมาหมดเลย
สแกนศัตรูด้านหน้าอ๋อมันจะมีเส้นบอกเหรอ
เฮ้ยในในบ้านมีตัวหนึ่งป๊อกในบ้านมีตัวหนึ่ง
ตัวยิงกินตู้
ไหนวะอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ นู่นเหรอ อ๋อมันคืออย่างเงี้ยเหรอ
ปลาพี่อะไรวะเนี่ย
ขวาหลังโอ้โหเฮียชุบแบบโหดจัด
กู
บ้านกูคนหนึ่งบ้านกูคนหนึ่งสวย
โอ้โห
Objective Alpha.
เหี้ยเคมึงจะยิงทะลุควันเหี้ยอะไรกันนักหนาวะไอ้สัตว์
กีหลังมึง
เออ ขี้เฮียเกิดลงมาไอสัตว์แบบ
มันต้องปายังไงวะมีดอะปาให้ตรงตัวหรอหรือไงวะ
Defend this sector, whatever it takes.
เข้าตรงเฉยๆพี่ เข้าตรงแล้วก็กดทางซ้ายทางซ้าย
Advise. Enemy troops are attacking objective Bravo one.
โอ้ยไอ้เหี้ยธนูเลโกลัสนี่แม่งสวดๆมาโดนกูนะไอ้สัตว์
ตั้งเสียงบีหนึ่งนะโอเคปะ
เออเออ
อย่างนี้เหรอ
เราพยายามปาด recon ไปได้แถวบีหนึ่งให้เราเล่นเล่นแล้วเราหมุนได้ตลอดอ่ะ
อ่า โอเคโอเค
เฮียข้างใต้ผมเต็มเลยเออ
ปักเกิดได้ละ
ไอ้บีสองโดน
ถึงเวลาละไก่ ไอตัวนี้มันสไลด์ไม่ได้นี่หว่าเฮียสองสามรอบแล้วกูก็ลืม
เฮ้ยงานใกล้ โอ้
เฮ้ยเฮียกูวุ่นวายกับปามีดชิบหายเลยสัตว์โอ้
ไม่ได้ละ
ไอ้ เฮียหงุดหงิดว่ะ
ได้บีหนึ่งคืนได้บีหนึ่งคืนได้บีหนึ่งคืน
นี่ไงสัตว์
ตายตาย
Our forces have taken full control of our enemy troops are attacking objective Bravo one. Allied
โอ้โหเฮียไม่น่าออกไปเลยว่ะ
ไอ้บีหนึ่งโดนเข้า
เฮ้ยบีหนึ่งโดนเหรอเรามี recon ปะไอไอบอยเล่นตัว recon ใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่ดิ
อ้าวกูกู
ไอบอยมึงเล่นตัว recon นะเออจริงๆมึงต้องเป็นคนปักเกิดกูลืมบอก
อ่ากูต้องปักไหนบ้างอ่ะกูก็ปักอยู่เรื่อยๆนะแต่กูปักมั่วซั่วไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ปักไว้ใกล้ๆฐานเราอะให้เราเกิดสามารถแบบรีตัวเข้าไปยิงมันต่อได้อะเห็นปะ
อ่าโอเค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 
นั่นแหละ
สี่สองตัวสี่สองตัวเราจะชนะแล้ว สิบตัวสามสิบตัว
โอ้หลังไอ้เหี้ยหงุดหงิดวายสัตว์เล่นตัวเหี้ยเนี่ยแม่งจ้องจะมีจ้องจะของจ้องจะโอ้เล่นตัวเก่ายังเราจ้องแต่ยิงไงเหี้ยตัวนี้จ้องใช้ของไอ้สัตว์
เออ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสแกนเดี๋ยวเหี้ยอะไรอยู่นั่นน่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยบีสองตัวสิบสี่ตัวชนะแล้วเพื่อน
สแกนไปแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างในบีสองเข้าไปข้างในบีสองเข้าไปเข้าไป
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
เฮ้ยตรงนี้กูหน้ากู
นี่ไงนี่ไงไปงานรถเหรอ นี่ไงใช้ทุกอย่างใช้ทุก option
อ้าวแล้วโอทีว่ะ
ไหวชิวไหวชิวได้อยู่ได้อยู่เราได้บีหนึ่งเราได้บีหนึ่งเราได้ชนะแล้วเราเกิดบีหนึ่งได้เราเกิดบีหนึ่งเน้นบีหนึ่งเน้นบีหนึ่งเพื่อนเน้นบีหนึ่งบีสองไปเลย
โอเคโอเคโอเค
ฮะ
เพื่อนวางเกิดใหญ่เพื่อนวางเกิดใหญ่ปีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เกิดเกิดหนักๆเลยบีหนึ่งเกิดหนักๆเลย
ไม่ได้ยิน
โอ้ยโอ้โหกูกำลังจะไปช่วยบีหนึ่งเออสวย
Strategic beacon deployed.
บีสองโดนละ
Mystery solved!
<laughs> ชนะแล้ว
Incoming.
ชนะแล้วใช่
We've held the line and the sector is secured.
แพ้เป็นไหมชนะเป็นแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ได้ทำเหี้ยเลยตานี้พี่กินยิงเจ็บสิบตัวพี่กินยิงเยอะจังวะมันหายิงง่ายขนาดนั้นเลยวะ
คือไม่ตัวยิงไง
น่าจะได้ตาท้ายดูจากทรงนะ
ดันใหม่เพื่อนดันใหม่ ก็ใหม่พอๆกับเมื่อกี้
มันดักไหนอะมันดักในข้างในอะเหรอ
ข้างในเลยมันเข้าได้สองทาง
ใช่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 รู้สี่เหลี่ยมกลางอ่ะเออ
เฮ้ยโอ้โหระเบิดได้เหี้ยมาก เฮ้ยหลัง โอ้โหมันปืนเหี้ยมันโดดยิงกูแป๊บเดียวตายเลยวะปอมชุบกูแล้ว
ความชุบ มีคนเนียนอยู่อะ มีคนเนียนในกระสอบทรายกูฆ่าในกระสอบทราย
อืม โอ้ยเฮียซองนี้เต็มเลยเฮียมันอยู่ในรูเล็กๆอะ เออเฮียหมด
คนมุดสโมกมา
กูคนนั้นสองอยู่กูคนนั้นสองอยู่
ต้องเป็นกูทุกครั้งวะไอสัตว์
เข้ามาข้างในแล้วกูเข้ามาข้างในแล้ว
ใช่ใช่อยู่ข้างในแล้วอยู่ข้างในแล้ว
เฮ้ยมีคนโดดมาหากู เฮ้ยกระเป๋าหลัง เหี้ยละ
เฮ้ยเกือบตายโอ้โหเลือดมันเหลือหนึ่งเนี่ย เฮ้ยหลังเพื่อนโอ้เพื่อนตายห่าหมดเลยตรงเนี้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอเค
เรื่องแล้วขึ้นมา
Thanks
ได้แล้วยึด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 ได้แล้ว
พิวจัดอ่ะ ไอ้บล็อกหลังตามมาปะใช่
เฮ้ยใต้บันไดใต้บันได
เหลือหนึ่งบล็อกเหลือหนึ่งตัวหลังเหลือหนึ่งอยู่นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงพอดีสัตว์
สวย
คืออะไรอ่ะ สวย
เฮ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
ตาย
เจ็บเจ็บเจ็บว่าไงเจ็บ ขึ้นไปเล่นได้เลยนะทีม
เฮียวัสสุเอคูเซีย
<laughs> สวยเลยบอยเกิดตรงนี้ดีมากเพื่อน
มาโดนแฟดหมดเลยกินมาโดนแฟดหมดเลยกินไอ้เหี้ย มาโดนแฟดหมดเลยโอ้โหโคตรเยอะ
โอ้โห <laughs>
เหี้ยเยอะเหี้ยเหี้ย
มึงกูอ่ะ ไอ้บ็อกเซอร์
เชี่ยนึกว่าตาย sorry โอ้ยเต็มเลยจุดเกิดกูตรงจุดตรงตรงตรงซี่สปอนเกิดอะเต็มเลย
โอ้โหเต็มเลยว่ะ
สองสาม
โอ้โหเมาที่ผายเลยว่ะเอาป่ะ
กูเดินให้ก่อน โอ้โห
ค่อยๆนวดเพื่อน
กูมีแฟดอะกูมีแฟดอะเดี๋ยวสแกนให้ก่อน
แม่ง
หลังมาก็เรื่องหลังหลังมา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 
ปลาของปลาของปลาของ
เฮ้ยลูกซองไอ้เหี้ยหรืออะไรวะ
มันอยู่เต็มเลยนะมันอยู่เต็มเลยนะข้างหน้าข้างหน้าเต็มเลย
โอ้โหหนักจัด
ฮะ
นอนอยู่ตรงนี้นอนบานเลย
ตายตายตาย บานจัดแต่ตรงเนี้ยแค่ตรงรีคอนอะ
ต้องยอมเยอะเกินไอ้เหี้ย เกิดมาเจอสองตัว
บนนี้ขึ้นมาทำอะไรวะ กูขึ้นมาทำอะไรบนนี้วะ
เฮ้ยโอ้โหเกิด recon มาเจอเลยเกิดเกิด recon มาเจอเลยโอ้โห recon โดนพังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะ
ไปข้างบน
เฮ้ยตายข้างบน
ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ในในกระสอบทรายในกระสอบทราย
ลบแล้วลบลบสองแล้วลบสองแล้ว
สวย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 เดี๋ยวขยับไปข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวจะปัก recon
เคลียร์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 
ไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มามาบีสองมะ
สวย
เออมาลงบีสองมาแล้ว
รออยู่
ได้แล้ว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 
ขวาขวาก็มีขวาก็มี
หึมเลยหึมเลยตรงนี้หึมเลย
ไหนวะ
เหี้ย
เชี่ยป๊อกพาไปไหนเนี่ยไอสัตว์
โอ้ยไอสัตว์
ไปไปไหนฮะ เฮ้ยข้างหลังมา เฮ้ยระเบิดปล่อย
เหี้ยแล้ว
เฮียเต็มลำเลยสัส ยิง
เฮ้ยไอ้จบเกมนี้กูต้องไปแล้วว่ะจะอ้วกว่ะสาระเลยไม่สาหร่ายด้วย
อันติกูมาละ
สี่
ทีสองทีสองมาเลย
เออสี่สอง
แต่ใช้ตอนนี้ไม่ได้ว่ะ
กูวางกูมากูลามากูลามาชุบ
กูทำอะไรอยู่วะคนดูช็อตนี้คือกูทำอะไรอยู่วะ
เฮ้ยระเบิด
ใช่ทีสองหน้าทางเข้าเลยทีสองหน้าทางเข้าเลย
ชนะแล้วเนี่ย เออถ้าทีสองชนะเนี่ย เฮ้ยข้างหลัง
ไอ้ที่เออติดแล้วน้อง
อุ้ยซีหนึ่งเข้ามาแล้วซีหนึ่งเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
แม่งมึนแบบหลับตาแล้วเหมือนโลกหมุนอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยเสียดายติด
เอื้อ
ไปจีนซ้าย
เลย
โอ้โหเหี้ย timing กู
ปักเกิดแล้วกูปักเกิดแล้ว โอ้ยเหี้ยเกิดโอ้โหแม่งเอาออกแม่งระเบิดใส่โอ้ มาไอเรานี่หว่า เฮ้ยหลัง โอ้เฮ้ยหลัง ซีหนึ่งก็โดนว่ะ ซีสองก็โดนว่ะ
สิบตัวสุดท้าย
ไปข้างบน
เฮ้ย what the fuck
บุกไม่เข้า
เจอกันเพื่อนจะอ้วกไอ้สัตว์ที่กินยิงโคตรเยอะยิงเยอะทุกตาเลยมันเล่นยังไงของมันวะยิงเยอะทุกตาเลยวะไอ้กินไปดูคลิปมึงมั่งเลยวะเจอกันเจอกัน
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเลย
เจอกันเจอกัน
ไม่ไหวจริง
โอเคย้าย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 
มึนแบบตอนนี้มึนแบบยอมอ่ะเนี่ยอายุมันขนาดนี้เลยเหรอวะโอเคครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Pay to Win Top Up นะครับบริการเติมเกมนะครับลิงก์อยู่ที่ปักหมุดกับใต้ description นะครับอย่าลืมใส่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  Code BMNR นะครับเพื่อสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับโอเคครับผมบอยมิโนรุขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันโอ้โหแบบอยากนอนเลยตอนเนี้ย จะอ้วก